บานเย็นรากแก่น เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงสไตล์อีสานแนวหมอลำชื่อดังระดับประเทศ ได้รับสมญานามว่า ราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์ มีชื่อเสียงโด่งดังไกลถึงต่างประเทศ ชื่อเดิมของเธอคือ นิตยารากแก่น พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี ได้คลุกคลีอยู่กับคณะหมอลำของคุณป้าหนูเวียงแก้วประเสริฐ หมอลำกลอนชื่อดังของจังหวัด บานเย็นฝึกฝนทักษะการลำและการร่ายรำท่าต่างๆอย่างสวยงาม จนเป็นที่ชื่นชมของคุณครู ครอบครัว และผู้คนในท้องถิ่น บานเย็นออกแสดงหมอลำครั้งแรกเมื่ออายุ 14 ปี ด้วยน้ำเสียงมหาเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาสะสวย มีลีลาในการลำและการร่ายรำที่ไม่เหมือนใคร ทำให้ทองคำเพ่งดี พระเอกและเจ้าของคณะหมอลำรังสิมัน หมอลำหมู่ชื่อดังในขณะนั้น ได้ชวนมาเป็นนางเอกของคณะ ต่อมาบานเย็นแยกตัวมาเป็นหัวหน้าวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำคณะบานเย็นรากแก่น เมื่ออายุเพียง 18 ปี โดยมีงานแสดงตามจังหวัดต่างๆ และต่างประเทศอยู่หลายครั้ง เช่น ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย อีกทั้งยังได้แสดงเพื่อสาธารณกุศลอีกมากมาย ทำให้มีชื่อเสียงในระดับประเทศและระดับโลก หมอลำคณะบานเย็น ได้ประยุกต์การแต่งตัวและการโชว์อย่างอลังการ จึงได้รับการยกย่องให้เป็น ราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์คนหนึ่งของประเทศไทย ด้านการแสดงภาพยนตร์ บานเย็นรากแก่น เคยแสดงภาพยนตร์เรื่อง แผ่นดินแม่ ของชลินนันทนาคร ร่วมกับสมบัติเมธานี และเพชรลาชวราช นอกจากนี้บานเย็นยังเป็นอาจารย์พิเศษสาขาวิชานาฏศิลป์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และเจ้าของโรงเรียนสอนศิลปะการแสดงอีสานบานเย็น เพื่อถ่ายทอดศิลปะการแสดงหมอลำให้กับคนรุ่นหลังต่อไป เกียรติยศสูงสุดในชีวิตของบานเย็นรากแก่น คือการได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงประเภทหมอลำ ในปีพ.ศ. 2556